สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาหยัง
วันนี้เรามาซ้อมค่ะ วันนี้มื้อนี้มารันสคริปต์เพลงค่ะ แล้วก็มีซ้อมเต้น
ครับผม
มื้อนี้
เพิ่นว่าคือว่าให้ซ้อมมื้อนี้มื้อเดียว มื้ออื่นเล็กน้อยไปงานนำว่าซั้นเห็นแต่พ่อว่า
มื้ออื่นน่าจะเป็นซ้อมเต้น
อืม
แต่ว่าเราน่าจะได้มา
ไปพู้นไปพู้น นี่ครับ มื้อนี้มาแล้วมาซ้อมแล้วครับ อยาก เอ้า
อย่างมัน
เริ่มแล้วครับ
เราจะมาเต้นนะ
<laughs> ฟ้าใสก็มาแล้วครับ แลงบ่ได้กลับดอกเรา เอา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  เห็นผู้ใดนั่นป๊าดโธ่ มื้อนี้ลูกสาวมีแต่คนสวยสวยเดะ สวย สวยอีหลีมื้อนี้บ่ายสองบ่ายสามแล้ว
เนี่ย
อ่า โอเคครับเอาลูกชิ้นนะครับผม
เออ น้องหมิว พี่ฟ้าใสนี่
เอาลูกชิ้นจาก
ครับ
เออที่สองเลยครับผมนะ
เริ่ม
ต่อแถวต่อคิวลูกชิ้นนะครับ เดี๋ยวแบ่งให้อาจารย์นักดนตรีสิบห้าชุดนะครับ แม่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 แบ่งไว้สิบสิบห้าชุดนะครับอาจารย์สิบห้าคนนะครับ
อืม
เออสิบห้าสิบห้าชุดนะครับ อะไรนะ
<laughs>
พี่ว่านะมาลูกด้วย มันต้องรีบ
อืม แสดงว่าอยากได้แม่นบ่
เยอะมากเลยเนาะ
<laughs> บ่ได้จั่งใด
เรามา
<coughs>
ได้ได้ปะ
อืม อืม
สิบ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 
ออกกำลังกาย อากาศก็พอดีพอดีครับ
เออสิบห้าเลยครับ
บ่ร้อนบ่หนาวช่วงวัน แต่มื้อคืนนี้หนาวคักเลยกลับถึงร้อยเอ็ดประมาณหกทุ่ม หนาว หนาวคักมื้อคืน ก็เลยกลับมาพาเพิ่นมาซ้อมรำสคริปต์เพลงมื้อนี้ครับ
อ่าเสือโดนครับเสือโดน
เอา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 
ผู้ชายเพลงที่วัดไปเอาผ้าสีน้ำเงิน ไอ้แนวปอกคอน่ะคนละผืน ใส่ซ้อมก่อนนะลูกอันนี้ผ้าซ้อมเด้อ
หน้าคือพลอย
มันยากออกมา
ว้าย อันนี้มาจากแอฟริกาใต้บ่หรือแม่นอิหยัง
ทำยาวมาเพื่อน
ขอบคุณบ้านฮักเราพักแพงนะครับ
ไปเอาแม่เต้ย เต้ยกับนายไปเอาผ้าผ้า
อ่าครับชมท่าย่างชมบรรยากาศรอบโดมอีกก่อน มื้อนี้สีลมๆ สวัสดีครับ <laughs> ไสล่ะพ่อตุ้ยไปไสล่ะ โอ้ยนั่งอยู่ท้ายรถพู้นตั่วนี่ อืม ยังบ่ทันได้จักคลิปอยู่ อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่พ่อตุ้ย
อีหลาอีหลามาฝึกเตะมาสอน
พู้นเด้ซ้อมอยู่ทางพู้น
กูไปไทยอีหลาที่ไหนอีหลา
ถ่ายแล้วถ่ายว่าหั้นถ่ายแต่ละคลิป
อืม
มือก็สั่นเดะ <laughs> มือสั่นพร้อม
โอ้ยมื้อใหม่เนาะธรรมดาแหละ ย่างซ่าๆพอย่างซ่าๆไป
เออ มือสั่นเด้อ
ทายมึงลูกมึงเต้านะที่เจ้ากินตัวไหนเพียงที่กระซิบกับว่า
อืม ติดติดบ่นี่
ของมันช่วยโดยที่สาวลำเพลินแพ้
ติดบ่
หยุดได้
เวลาสาวลำเพลินโชว์ไปไหน
ครับ ได้ออกมาทางนอกแล้วครับ เพลงติดลิขสิทธิ์ <laughs> ได้ออกมาย่างชมทางนอก อีกหน่อยสิเข้าไปหาคนน้อย ออกมาชมทุ่งชมท่าซะ อื้อ ไปยัง
เอายังบอกไปใช้แบบข้าวหนึ่ง
รถผู้ใดนี่
ฮะ
รถผู้ใด
รถพี่แดนเซอร์ เอายังบอก
เอาแต่น้ำเด้อลูก
เอาน้ำยัง
น้ำโค้กก็ได้ไปค่อยๆไปเด้อลูก
น้ำโคกย้อนก็มีไปกินเถอะ
เอาขนมปังมาให้พ่อจักอันแหน่ โอเคไปแล้วครับคนน้อย ไปเซเว่นหิวข้าวแล้ว ครับ โอ้มื้อนี้เพิ่น ซ้อมเพลงครับ ได้ยินว่าสิซ้อมมื้อนี้ล่ะ มื้ออื่นอาจสิหยุดซ้อม อือ เข้าในหั้นบ่ได้ เพลงมันติดลิขสิทธิ์ <laughs> เลยได้ออกมาข้างนอก บรรยากาศในโดม อืม อืม เกี่ยวข้าวหมดแล้วบัดนี้ ก็เดี๋ยวสิเข้าไปในโดมใหม่ครับ อีกคลิปหน้า เดี๋ยวสิมาลงเบิ่งใหม่ ลงไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ่ายก็บ่ทันเก่งดอกครับ มือก็ยังสั่นอยู่ นี่ครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวสิเข้าไปถ่ายคนน้อยอีก จั่งสิมาอัดลง โหลดลงให้เบิ่งอีกเด้อพ่อพ่อแม่แม่ สวัสดีครับ